สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมา present เรื่องการค้นพบทางการค้นพบและการสำรวจทางทะเล และอีกหัวข้อหนึ่งคือการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ดิฉันนางสาว Ploychompoo Ngampradit เลขที่ สิบสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพียงขวัญ รอดทุกมโหสถเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นที่เจ้าชายเฮนรี่ราชนาวีได้จัดตั้งโรงเรียนราชนาวีขึ้นที่แหลมซาเกรสค่ะ แล้วก็เกิดการเดินเรือมาจนถึงแหลมกินในทวีปแอฟริกาค่ะ แล้วก็ต่อมาบาโทโลมิวไดอาสได้เอ่อเดินเรือเลียบชายฝั่งทวีปแอฟริกามาจนถึงแหลมแห่งพายุค่ะ แล้วก็ได้ตั้งชื่อใหม่เป็นแหลมกูดโฮปในคศหนึ่งสี่แปดแปด ต่อมาคริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อที่จะไปจีน แล้วก็ได้ค้นพบทวีปอเมริกาที่หมู่เกาะบาฮามัสในเมื่อคศหนึ่งสี่เก้าสองค่ะ แล้วก็ต่อมาสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ หก ได้ให้สเปนและโปรตุเกสลงนามสนธิสัญญาจอร์เดซิยัสเพื่อแบ่งโลกเป็นสองส่วนในช่วงล่าอาณานิคมค่ะ ในคศหนึ่งสี่เก้าสี่ ต่อมา วาสโกดากามาได้แล่นเรือสำรวจของเอ่อสำรวจของไดอาสจนมาถึงเมืองกาลิกัตที่ประเทศอินเดียเกิดการค้าขายเครื่องเทศไปสู่ยุโรปในคศหนึ่งสี่เก้าแปด โคลัมบัสได้เสียชีวิตลงโดยที่ไม่ได้รับรู้ว่าทวีปอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียในคศหนึ่งห้าศูนย์หกค่ะ แล้วก็โปรตุเกสได้ทำการเอ่อกำจัดอำนาจมุสลิมในมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ยึดครองเมือง <laughs> แล้วก็ยึดครองเมืองกัวค่ะ แล้วก็สร้างเป็นจักรวรรดิโปรตุเกสทางทะเลขึ้นในปีคศหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง ต่อมา เอ่อเฟอร์ดินานด์และเฟอร์ดินานด์มาเจลลันพร้อมลูกเรือเอ่ออาสาสมัครชาวสเปนก็ได้ประสบความสำเร็จในการเดินเรือรอบโลกค่ะ แล้วก็ต่อมามาเจลลันเสียชีวิตที่หมู่เกาะฟิลิปปินส์แล้วก็เซบาสเตียนเนี่ยเป็นคนเซบาสเตียนเดลคาโนเป็นคนพาลูกเรือกลับสเปน แล้วก็ได้พิสูจน์ว่าโลกกลมสำเร็จค่ะ แล้วก็ต่อมาเกิดการแข่งขันด้านเศรษฐกิจและกองเรือพาณิชย์ขึ้นในช่วงเกิดเป็นยุคล่าอาณานิคมค่ะ หลังจากนั้นในปี หนึ่งหกหนึ่งหก เอ่อ คศหนึ่งหกหนึ่งหก บริษัทดัตช์ประเทศอินเดียตะวันออกได้ส่งวิลเลียมยาร์คุมเรือเดฟเกนเพื่อจะไปค้นหาเกาะทองคำค่ะ แล้วก็ดันไปเจอทวีปออสเตรเลียขึ้น แล้วก็เป็นชนชาติแรกที่เจอค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ตั้งชื่อมันใหม่ว่านิวฮอลแลนด์ที่ประเทศอังกฤษเป็นคนครอบครองค่ะ ในช่วง แล้วก็ได้รับชื่ออย่างเป็นทางการจริงๆในช่วง เอ่อคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะว่าออสเตรเลีย แล้วก็เป็นที่สุดท้ายที่ค้นพบ หลังจากนั้นก็เกิดการทำลายวัฒนธรรมพื้นเมือง แล้วก็ยึดเอาวัฒนธรรมตะวันตกเป็นกระแสหลักของอารยธรรมโลกค่ะ แล้วก็อันต่อไปเป็นการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ เริ่มจากมีการติดต่อของจักรวรรดิไบแซนไทน์กับตะวันออกกลางของชาวตะวันตกในสมัยกลางนะคะ ทำให้วิทยาการของกรีกและอาหรับเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปเลย แล้วก็มีวิชาวิทยาศาสตร์ด้านแขนงต่างๆโผล่ขึ้นมาก็คือดาราศาสตร์กลศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาพวกนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติและเหตุผล มันก็ได้กลายเป็นวิชาระดับสูงที่สอนควบคู่กับวิชาในมหาวิทยาลัยตะวันตกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ค่ะ ต่อมานะคะ มีการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการพิมพ์ มีการประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ขึ้นมา โดยใช้วิธีเรียงตัวอักษรของโยฮันกูเทนเบิร์ก ซึ่งเป็นนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันค่ะ ทำให้มีการบันทึกวิทยาการความรู้อย่างกว้างขวางเลย ต่อมานะคะ มีการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นในทวีปยุโรประหว่างคริสตศตวรรษ ที่ สิบหก ถึง สิบแปด ในยุคแรกเริ่มต้น ซึ่งเป็นการค้นพบความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ แล้วก็ทำให้เกิดคำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็มีการค้นพบทฤษฎีระบบสุริยะจักรวาลของนิโคลัส ซึ่งเป็นชาวโปแลนด์เนี่ย ทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสนะคะ มีความขัดแย้งหลักกับความเชื่อของคริสตจักรอย่างมาก แล้วก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เลย และทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยหันมาสนใจเรื่องลี้ลับของธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กาลิเลโอ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีเนี่ยได้ทำการประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสงขึ้นมา ทำให้ช่วงนั้นนะคะ ความรู้เรื่องระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต่อมานะคะ โยฮันเคปเลอร์เนี่ยเป็นนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันที่ได้ค้นพบทฤษฎีการโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งมันโคจรเป็นรูปวงรีไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่คงที่ค่ะ แต่จะเปลี่ยนแปลงตามระยะห่างจากดวงอาทิตย์นั่นเอง ต่อมานะคะ ชาดาร์วิน ซึ่งเป็นนักธรรมชาติวิทยาและนักธรณีวิทยาหรือนักชีววิทยาเนี่ย เป็นชาวอังกฤษที่ได้ค้นพบในเรื่องของวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิต แล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิวัติความเชื่อเดิมๆที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตลอดมานะคะ ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยได้เสนอทฤษฎีซึ่งเป็นทั้งรากฐานของทฤษฎีวิวัฒนาการสมัยใหม่ แล้วก็อธิบายวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันถูกเกิดกำเนิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็เป็นแนวคิดที่จุดชนวนให้เกิดการโต้เถียงกันในสังคมจนมาถึงปัจจุบันค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ